สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ตอนที่ 1นำแสดงโดยเทศน์ ไมรอน และอุ้ม อิษยา ตอนที่ 1 ใจพิสุทธิ์หรือหนูพุก บุตรบุญธรรมของพิสุทธิ์เธออาศัยอยู่กับทรงสมรพี่สาวของพ่อบุญธรรม ซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของหนูพุก และพัชราพรหรือหนูน้อย ลูกสาวของทรงสมร ใจพิสุทธิ์ได้รับจดหมายว่าเวลาของท่านเหลือน้อยแล้ว และอยากจะเจอเธอ ใจพิสุทธิ์เลยเก็บของและรีบไปหาพิสุทธิ์ที่กองร้อยตระเวนชายแดนโป่งผา ร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ ผู้กองจักรหรือคุณจักร รองสารวัตรสืบสวน กองบังคับการปราบปรามยาเสพติด บุตรชายคนโตของหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพกับเพียงขวัญ คุณจักรได้เดินทางมาหาหมวดสิงห์เพื่อนรัก ที่กองร้อยตระเวนชายแดน เพื่อตามสืบแก๊งค้ายาของเสี่ยจิว และสายได้แจ้งมาว่าแก๊งมังกรแดงของเสี่ยจิวจะขนยาเสพติดมาวันนี้ ทีมของคุณจักรและหมวดสิงห์จึงวางกำลังเพื่อดักจับ ใจพิสุทธิ์มาถึงที่เชียงรายก็โทรบอกหนูน้อย แล้วเธอก็มารอรถที่ท่ารถ แต่เธอมาช้าไป รถออกไปแล้ว เธอจึงต้องอาศัยรถของจันทิพย์หรือจัสตินไปที่โป่งผา แต่ระหว่างทางรถน้ำมันหมด จัสตินเลยโบกรถคันที่ผ่านมา ให้ใจพิสุทธิ์ติดรถไปที่หมู่บ้าน เพื่อให้เธอไปบอกคนที่บ้านของจัสติน ให้เอาน้ำมันมาเติมรถให้ แต่จัสตินและใจพิสุทธิ์ไม่รู้เลยว่า รถที่ใจพิสุทธิ์ขอติดรถมาด้วย เป็นรถของพวกแก๊งค้ายาของเสี่ยจิว เมื่อรถมาถึงจุดตรวจ พวกแก๊งค้ายาก็แหกด่านหนีไป ทีมของคุณจักรจึงรีบตามล่า และเข้าใจว่าใจพิสุทธิ์เป็นนกต่อที่แก๊งค้ายาและทีมของคุณจักรกำลังยิงสู้กัน หมวดสิงห์ได้เอาตัวเข้ามาบังกระสุนแทนคุณจักรทำให้หมวดสิงห์เสียชีวิต แต่ก่อนตาย หมวดสิงห์ได้ฝากคุณจักรช่วยดูแลส้มจี๊ดด้วย ใจพิสุทธิ์หนีพวกแก๊งค้ายาออกมาได้ คุณจักรช่วยเธอไว้ และจับใจพิสุทธิ์มาที่กองร้อยตระเวนชายแดน แล้วสอบเธออย่างหนัก และปักใจว่าเธอคือสายของพวกค้ายา ระหว่างที่กำลังสอบ ตำรวจคนหนึ่งได้พาจัสตินมา ให้ปากคำตรงกับใจพิสุทธิ์ว่ารถน้ำมันหมด เลยฝากเธอมากับรถของพวกแก๊งค้ายา ทำให้ใจพิสุทธิ์พ้นผิด แต่คุณจักรก็ไม่ยอมขอโทษใจพิสุทธิ์ช่างเป็นการเจอกันอีกครั้งที่ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย หลังจากนั้นจัสตินก็พาใจพิสุทธิ์มาส่งที่บ้านของพิสุทธิ์ เมื่อใจพิสุทธิ์มาถึง เธอจะพาพิสุทธิ์ไปรักษาแต่เขาไม่ยอม พิสุทธิ์ได้มอบเข็มกลัดให้กับใจพิสุทธิ์ และบอกว่าเป็นเข็มกลัดที่แม่เธอทิ้งเอาไว้ให้ พิสุทธิ์ให้เธอพกติดตัวไว้ตลอด และบอกใจพิสุทธิ์อีกว่า แม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ และขอโทษที่เพิ่งมาบอกเธอตอนนี้ แล้วให้เธอจำเอาไว้ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นคนดี แต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะรักเธอ แล้วพิสุทธิ์ก็เสียชีวิต คุณจักรมาแจ้งข่าวส้มจี๊ดว่าหมวดสิงห์ตายแล้ว ส้มจี๊ดเสียใจมากและไม่ยอมกินอะไรเลย ปราวานเพื่อนของส้มจี๊ดแอบได้ยินว่าพวกเขาจะส่งส้มจี๊ดไปบ้านเด็กกำพร้า จึงรีบมาบอกส้มจี๊ด ส้มจี๊ดจึงเก็บของแล้วหนีไปกับปราวาน เมื่อคุณจักรรู้จึงรีบออกตามหา จนมาช่วยส้มจี๊ดกับปราวานจากพวกแก๊งค้ายาได้ทัน พ่อของปราวานจึงฝากปราวานไปอยู่กับส้มจี๊ดด้วยเพราะกลัวปราวานจะไม่มีอนาคต คุณจักรจึงรับส้มจี๊ดและปราวานไปอยู่ที่บ้านของเขา และฝากให้รณภูมิช่วยดูแลส้มจี๊ดด้วย ใจพิสุทธิ์กลับมาที่บ้านทรงสมร เธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หนูน้อยฟัง หนูน้อยจึงแนะนำให้ถามจากคนใกล้ตัวก่อน นั่นก็คือทรงสมร ทรงสมรไม่รู้ว่าแม่ของใจพิสุทธิ์เป็นใคร แต่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่พิสุทธิ์ขอร้องไม่ให้บอกใจพิสุทธิ์เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอ ใจพิสุทธิ์จะตามหาแม่ แต่ทรงสมรไม่เห็นด้วย เพราะใจพิสุทธิ์ยังไม่รู้ว่าแม่แท้ๆของเธอคือใคร แล้วจะไปตามหาที่ไหน ทรงสมรคิดว่าถ้าแม่ของใจพิสุทธิ์อยากเจอก็ต้องมาหาเธอแล้ว ถ้ายังมีความเป็นแม่อยู่ แต่สุดท้ายใจพิสุทธิ์ก็จะตามหาแม่อยู่ดี และกำชับกับหนูน้อยไม่ให้บอกทรงสมรเด็ดขาด คืนหนึ่ง ทวดอ่อนฝันว่าวิไลลำพามาฆ่าเธอ และโกรธแค้นเธอมาก เมื่อทวดอ่อนตื่นขึ้นมาก็ได้แต่เสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา วันรุ่งขึ้น ฉัตรเกล้ามาตรวจอาการทวดอ่อน พบว่าทวดอ่อนป่วยและอ่อนเพลีย อาจเป็นเพราะทวดอ่อนฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ทวดอ่อนก็ยังฝังใจกับความฝันเป็นอย่างมาก และให้ฉัตรเกล้าช่วยตามหาวิไลลำพาให้ด้วย เพราะทวดอ่อนอยากจะขอโทษวิไลลำพาด้วยตัวเอง คุณจักรมาประชุมกับหม่อมหลวงอาศิระ หม่อมหลวงฉัตรเกล้า หม่อมหลวงภูทเนศ และหม่อมหลวงสรุต เรื่องที่วิไลลำพาส่งจดหมายสาปแช่งมาให้ทวดอ่อน ว่าไอ้พวกจุฑาเทพ ไอ้พวกหลอกลวง ผิดคำพูด คอยพวกมันชิบหายทั้งตระกูล แจ๋วไม่รู้ว่าจดหมายเป็นของวิไลลำพา เลยเอาไปให้ทวดอ่อนอ่าน ทำให้ทวดอ่อนฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน หม่อมหลวงอาศิราแนะนำว่าต้องหาตัววิไลลำพาให้เจอ และบอกให้เลิกทำแบบนี้ได้แล้ว หม่อมหลวงฉัตรเกล้าเห็นด้วย ทุกคนจึงลงความเห็นว่าต้องให้คุณจักรช่วยตามหา เพราะคุณจักรเป็นตำรวจ น่าจะช่วยสืบหาได้ง่ายกว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันได้ในดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย